เก้าเก้าสี่เนี่ย
หลายครับ
โอ้
เป็นแสนหมดแล้วครับ
โ
เป็นแสนเนี่ย
ฮะ
ห
เท่าไหร่
แม่นครับบางคนก็หมื่นคนก็แสนครับ
โอ
โอ
ป
้
้
แต่พ่อใหญ่ผมบ่ถึงเขาดอกครับ
าด
ว่า
เออบ่
เพราะ
ไหนไหนมาเอายกยกดูก่อนเอาคันแรกว่ามันเข้าจริงไหม
นี่ครับ
อืม
โอ
เขาอีห้ลี
เข้าอีหลี
อืมแม่นคักเนาะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
บุญถมนะครับบุญถมน้องบุญถม
เป็นจังไดอันพระธุดงค์มาแต่ไสก่อเว้าที่มาฟังนี่คือแม่นแต่ล่ะ
มาแต่ทางกุมภาวาครับ
โอ้
อืม
ยอีหลีเด้เอาผู้ใดมีโชคมีลาภอยากให้ค่าขนมน้องก็ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวจังใดก็
ไปลักเอามาว่าติ
สิไปลักมาอีกแม่นบ่น้องบุญถมไปลักมา
จะไปรักมาอีกไหมเลขพ่อใหญ่
ไปอยู่ครับ
อีกเนาะ
เพื่อนเพื่อนเอาไว้ตรงไหน
เออ
เอาเพิ่นเอาไว้หั้นพระครับ
อ
โอ
อืมื
ม้
แล้วบักหลาก็ไปทำอะไร
เด้
ผมไปหากาไฟนี่แหละครับ
ไปพ้อ
กาไฟเพิ่นมักเอาไว้ผมว่าสิเอาหากาไฟมาใช้ครับ
อ๋อ ไปหาเลยนะ
หาหยังก็พ้อ
อ๋อ
กาไฟมาใช้ครับ
อ๋อ
ไม้
ไปหา
ไฟแช็ก
ขีดไฟ
ไฟแช็กไฟแช็ก
ไปหาไฟเช็คนี่นะ
ครับ
เออ
อ๋อจนเจอ
กับไฟคือไฟแช็ก
ครับ
อืม
อื ม
ได้ได้ข่าวว่าลูกศิษย์ท่านถูกเยอะไหมลูกศิษย์ท่านพระธุดงค์เนี่ย
หลายอยู่ครับ
หลาย
ครับ
เติบประมาณไหนหลายนะ
อันนี้ผมบ่ค่อยได้ยินปานใดนะครับ ได้ได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่าถูกหลายอยู่ครับ
โอ
อืมถูกหลายอยู่
้
ครับ
งวดนี้สิลักมาอีกบ่
ค่ะพิมพ์ว่ารอไว้
งวดนี้สิลักมาอีกครับ
รัก ถ้าพอรักมาปุ๊บตามทางช่องเลยนะ
แม่นครับ
บอกเลยเด้อกระซิบบอกเลยเด้อ
อืม กระซิบบอกทางช่องด้วยว่า
ครับ
เลขลักพระธุดงค์พ่อใหญ่มาแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
อือ
เอ่อผู้กัน
ครับ
ตานี่ไปขอกับท่านมาทุกงวดเลยไหม ขอพระธุดงค์เนี่ยเลขเนี่ย
น่าสิซุงวดแหล้วครับ
อื
แต่ว่าผู้กันนี่ไม่รู้
ม
ผมบ่รู้นำเพิ่นดอกครับ
มีแต่ไปเจอบนหิ้งพระอย่างเดียว
ครับ เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นให้เลยแหมครับ
ฮะ
เพิ่นฮอดมื้อเพิ่นก็เอา
เพื่อนเขียนให้เลยป่ะ
ก็บอกเลยอืม
เพิ่นเอาให้เลยครับ
โอ
ที่แรก้ไปเจอเพิ่นมาแต่ไสเพิ่นย่างมาบ่ธุดงค์มาบ่เพิ่นย่างเอาบ่
เพิ่น ย่างธุดงค์มาเรื่อยเรื่อยครับ
อืมค่ะเอาผู้ใดจะให้ค่าขนมน้องก็ได้เด้อพี่น้องมื้อนี้เบิกทรัพย์ให้ค่าขนมไปแล้ว
สองงวดแล้วเด้เนาะ
แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อนำเนาะ
อืม
บ่คิดว่าอั่นสิถือคือว่าแล้วมันดาวแรง
อืม สองงวดซ้อนแล้วเนาะ
ครับสองงวดซ้อนแล้วครับ
งวดงวดงวดเมื่อกี้ก็ห้าศูนย์
แม่น
งวดนี้ก็หนึ่งสี่เก้า
ครับ
ตรงโอ้ยแขนๆได้เด้งวดก่อนเรายังบ่ได้เลขล่างเด้
อืม เออ
แม่นครับ
งวดนี้ใส่หน้าจอหน้าไมค์เลยผู้ใดได้เบิ่งคลิปของน้อง ดังระเบิดระเบ้อเลยสำหรับน้องบุญถมพิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะผู้ใดรอเลขพระธุดงค์
อืม
เลขลัก
เลขลับเว้าบ่ได้
เลขลักครับ
เลขลัก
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 เลขลักลักลัก
อืม
เลขละเลขเลขร้อย
เลขร้อยเลขร้อยว่าติ
เลขร้อย
เลขละ
เออ
เลขร้อย
เลขร้อยเลขลักครับ
เอาเลขร้อยซะ
ถ้าเต็มขับก็เลขขโมยใช่ไหม
แม่นครับ
เลขหลอยเลขหลอย
ลอยมาอีกแน่เด้อ
เลขร้อย
เลข
ครับ
มา
ร้อยพระ
เพิ่น
บอก
ธุดงค์
สิลอยมาอีกให้อีกครับ
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวสิเตรียมต่องวดให้
อื ม
FC พิมพ์ว่ารอไว้เนาะ
ครับ
กะ
เอานาน
ใส่ละของอัน
นี่
ได้อัดบ่ของบักหลา
นานไหมกว่าพระธุดงค์จะให้แต่ละงวดนี่รู้รู้ไหมลูก
อันนี้ผมบ่รู้คือกันครับ
โอ้
สิมา
แต่ถ้าได้ปุ๊บจะมาบอกปั๊บไหม
อืม ยกอีกแหน่
ครับถ้าได้สิฟ้าวมาบอกแหล้วครับ
ขอถ่ายรูป
คือคือตาเนี่ยจะไปหาพระธุดงค์ตลอด
อืม
ครับ
อืมโอ้ยถือว่าแม่นอยู่นะหนึ่งสี่เก้าเนาะเราก็กลับหัวไปหนึ่งสี่หกท่านให้มาหนึ่งสี่เก้ากับแปดสาม
แม่นอยู่
ครับ
อืมซ้อนี่หนึ่งบ่หลายเด้
อืม
ครับ
ปานนั้นเราก็บ่ซื้อ
โอ้ยถ้าออกแปดสี่เก้านะ
อืม
อืมสามตัวเลยแหละ
เอ้
ใช่
เนาะ
ยเต็มเต็ม
เออ
พระธุดงค์น้องบุญถมพลเสนเนาะ
ครับ
เออ
ก็เข้านะครับตัดเล่นก็ถือว่าเข้าเนาะครับ
แม่นอีหลี อืมงวดนี้บ่มีตัวมักฝาก FC บ่ลูก เป็นเลขขึ้นมัดบ่
บ่ทันได้มีแหล้วครับ
หรือว่าต้องรอไปก่อนเนาะ
ครับ
แต่นี่ก็ยังบ่รู้อยู่ว่าเลขเจ้าของเขา
มันเพิ่งออกเนาะ
ครับ บ่ทันได้รู้เลย
ยังบ่รู้เลยติ
เอา
แม่นครับ
แต่ว่าเขาเขาซากันว่าพระธุดงค์ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันหลาย
ครับ
โอ้
บ่ค่อยได้หัวซาดอกครับซุมนี้
แล้วตาแล้วตาเราถูกหลายปะ
พ่อใหญ่บ่เห็นเพิ่นถูกเลยครับ
อืม
บ่รู้นำเพิ่นครับ
บ่รู้
โอ
เพราะว่าน้องบ่ได้ซื้อเลขมีแต่เอามาฝเว้าให้ฟังไปพ้ออยู่ร้านพระว่าซั่น
้ ครับ กระดาษแผ่นใหญ่ปะที่ท่านเขียนไว้เนี่ย
แล้ว
ส่ำฝ่ามือนี่แหละครับ
อืม
อันเล็กๆกันนะท่านจะเขียนไว้
ครับ ครับ
เสียไว้อั่นพับไว้เทิงหิ้งเนาะ
แม่นครับ
ส่วนมากผู้เฒ่ามันมักเฮ็ดเพิ่นเอาคิดนะ
กระดาษแบบ อั่น สมุดจั่งซี้ล่ะครับฉีกแบ่งครึ่งครับ
เออ
เออ ส่วนมาก
อืม
งวดนี้เพิ่นสิให้เห็นบ่น้อนี่ถ้ารักดูพันนี้
เห็นคือเก่า
ครับ
โอ้ย ขอถ่ายรูปคนดังค่ะงวดนี้ก็ผู้ใดรอก็พิมพ์ว่ารอไว้เด้อน้องก็บอกมาสองงวดแล้ว
ไปถ่ายยัง ไปถ่ายนะเจ้าบ่ถ่ายไปถ่าย
น้องก็สิบอกแม่นเนาะก็เป็นเลขที่มีที่มาเว้าง่ายๆ
คือ
เดี๋ยวน้องบุญถมสิ
เออ
ไปเบิ่งเลขพระธุดงค์แล้วเอามาเว้าสู่ฟังเนาะ
สองงวดแล้วนะครับ FC ครับ
เฮลั่นบ้านเนาะ
สองงวดแล้วเด้อไม่ธรรมดาเด้
สองงวดแล้ว
อืมสำหรับพระ
แม่นครับ
บ่หันผู้สาวจนถิ่มว่าติ
ธุดงค์
อืม
ได้เลขมาแห้งคักเรายังว่าเด้เนาะ
แม่นครับ
งวดนี้ถูกอีกเนาะ
ครับ
พิมพ์รอไว้เด้อผู้ใดอยากได้อยากมาน
ชาวบ้านเขาขอเลขด้วยไหม
เขาถามบ่
เขาถามว่า
บ่รู้คือกันครับ
เวเวลาเราไปบ้านไปอะไรเขาถามว่าเลขตัวไหนตัวไหน
อืม
ดิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวครับ
โอ้ส่วนมากน้องสินอนนา
บ่สนเลย
โอ้
ส่วนมากสิอยู่นาอยู่ทุ่งเนาะ
ครับ
บ่ค่อยได้เข้าในบ้าน
รอบนี้แหละชาวบ้านเขาจะถามเอ่อบุญถมแล้วทีนี้ว่าเลขพระธุดงค์มาตัวไหนทีนี้
อืม
ครับ
แม่นคักบ่บาด
อืม เนาะก็เป็นแนวทางเนาะอืม
แม่นครับ
อืม
ก็น้องก็ไปเอามาจากตานะครับตาก็จะไปเอาจากพระธุดงค์อีกทีนึง
ครับ
แล้วมาไว้ที่หิ้งพระ รอบนี้เพื่อนจะให้เห็นไหมล่ะทีเนี้ยหิ้งพระเนี่ย
บักหลา บักหลารู้จักอันวัด
เดี๋ยวสิหาให้ครับ
โอ้เดี๋ยวสิหาให้บักหลานำไปเอาฮอดวัดโลดเด้อ
ครับ
อย่าปากเออรู้จักแล้วเนาะไปส่ง
รู้จักวัดเพิ่นบ่
ครับ
พระเนาะ
บ่
เออ
อุ้ย
บักหลาไปนำเอาฮอดวัดเด้อ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่สิเสี่ยงดีโพดงวดนี้มันถูกดู
พ่อใหญ่รู้ไหมนี่
อือ
บ่ครับ
เออ
บ่ได้บอกครับ
ไม่ได้บอกว่ะ
ครับ
บ่
อื
บักหลาไปหาพระธุดงค์ไปเอาฮอดวัดเลย
ม
ครับ
เพราะว่าเราอั่นไปส่งกับพ่อใหญ่เด้มื้อนั้นเนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นก็บ่ทันได้ย้ายหนีแหล้วเนาะอยู่หม้องเก่า
ครับ ครับ
เข้าไปถามเอาได้เดะล่ะก็จั่งมาเว้าสู่หมู่ฟังเนาะ
ครับ
ก็สิอยู่ใกล้ๆบ้านน้องบุญถมแม่นบ่
แม่นครับ
น้องบุญถมพลเสนเนาะ
ครับ
ก็
เอายกให้ดูนะครับ ท้ายคลิปเนาะอันนี้คือตัวเก่านะครับ
อืม ค่ะ
FC ครับ
น้องก็สิมีช่องของน้องอยู่เด้อพี่น้อง
ครับ
ยกขึ้นอีกจักหน่อยบักละเออแคปไว้จดไว้คือคักแท้
อ่าแคปไว้ครับผมแคปไว้
มันหมาเด้องวดสิมาเข้าสู่งวดสู่งวดเนาะพอได้ค่าขนมเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะน้องก็บ่ได้ว่าซื้อจักเที่ยอันนี้แม่เบิกทรัพย์ถาม เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเห็นอิหยังก็งูสองหัว
หัวสองหัว
แม่นครับงูสองหัวครับ
เออมันเป็นจั่งใดงูสองหัวคาใจ เขาว่าบ้าบ่
อืม
แม่นครับ
มันเป็นจั่งใดเกาะ
อืม
อั่น หัวก็มี อยู่หัวน่ะมีหัวอยู่แล้วครับ แต่ว่าหางบัดหัวโผล่ขึ้นมาแบบมีหัวทั้งอั่น
เออ
หัวทั้งหางครับ หางแทนหัวแหมครับ
เออ หางก็มีหัว หัวก็มีหัว
แม่นครับ
เงิดอยู่เดะเนาะเคยเห็นบ่
หางแทนหัวหัวแทนหาง
อื ม
หมู่หัวขวัญติบักหล้า
แม่นครับ
เขาว่าเป็นหยังเกาะ
เพราะว่าผมหลอนครับ
เออ ว่าใจร้อนบ่ได้ร้อนแม่นบ่นี่
แม่นครับ บ่ได้หลอนครับ
ยังโอเค
ครับ โอเค ปกติครับ
เออ
เอาก็อย่าลืมแนวทางพระธุดงค์เนอะ
เอออย่าลืมเด้
ครับ
บุญถม
อพิมพ์ว่ารอไว้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวให้ตาเผลอเมื่อไหร่แล้วเจอกันบอกงี้เนาะ
เลขมีที่มา
เอามาแบ่งปัน
ก็มาแบ่งปันขอบคุณน้องบุญถมเด้
อ๋อ ครับเอา FC ท่านไหนมีโชคมีลาภกับบุญถมก็ลองทักมาดูนะครับ
อ
ว่าถูกกับบุญถมไหมนะครับผมก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วให้ 149 กับ 83 นะครับผมก็ตัดเล่นเอานะครับ 4994 นะฮะครับยังไงก็ขอขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณน้องบุญถมนะครับ หรือว่าน้องผู้กันนะครับผมครับ ขอบคุณครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม。